สถิติเน้นๆ ตลอด 31 ปี ฟันธงเดือนกรกฎาคม เลขนี้ออกบ่อย งวดนี้ห้ามพลาด งวดวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ คลิปนี้ป้าป๊ะก็มีอีกหนึ่งแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนๆ สำหรับใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกัน นั่นคือสถิติเน้นๆตลอด 31 ปี ฟันธงเดือนกรกฎาคม เลขนี้ออกบ่อย ชัดๆจัดไปจ้า แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นคอหวยสายสถิติ ก็คงพอที่จะจำกันได้ว่า เลขออกบ่อยประจำเดือนถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่เด็ดและปังไม่แพ้ใคร โดยเฉพาะชุดย้อนหลัง 31 ปี ซึ่งถือว่าเด็ดมาก เพราะเข้าตรงๆมาแล้ว 4 งวดติด เพื่อนๆฟังไม่ผิดค่ะ 4 งวดติดจริงๆ โดยเริ่มแรกที่ชุดเลขออกบ่อยประจำเดือนพฤษภาคมที่ป้าป๊ะได้สรุปให้ ก็พบว่าเลข 2 ตัวบนที่เคยออกมาแล้ว 3 ครั้ง 97 ก็กลับมาออกซ้ำอีกในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 64 แต่ออกเป็นตัวกลับ 79 นะคะ ต่อมาก็เป็นชุดเลขออกบ่อยประจำเดือนมิถุนายน ที่ถือเป็นอีกชุดที่ปังสุดๆ เพราะเลข 2 ตัวบนที่เคยออกครั้งเดียวแต่ออกสลับตำแหน่งกัน 2772 ก็กลับมาออกซ้ำอีกในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 64 รวมทั้งเลข 2 ตัวบนที่เคยออกมาแล้ว 4 ครั้ง 61 และเลขท้าย 2 ตัวที่เคยออกมาแล้ว 3 ครั้ง 17 ก็กลับมาออกซ้ำอีกในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 64 และล่าสุดสดๆร้อนๆ ซึ่งถือเป็นงวดที่ 4 เลขออกบ่อยประจำเดือนกรกฎาคม ชุดเลข 2 ตัวบนที่เคยออกซ้ำมาแล้ว 3 ครั้งก็มีคู่ 71 ส่วนเลขท้าย 2 ตัว 29 ที่เคยออกซ้ำมาแล้ว 2 ครั้งก็กลับมาออกอีก ว่าไปแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ดังนั้นงวดนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 64 ชุดเลขออกบ่อยประจำเดือนที่ป้าป๊ะสรุปเน้นๆ จากสถิติย้อนหลัง 31 ปีให้ เพื่อนๆก็ไม่ควรพลาดเด็ดขาดค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเลขที่เคยออกในเดือนกรกฎาคมและออกบ่อยจะมีเลขอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่เลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 ในเลข 2 ตัวบน โดยเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 เลขที่ออกบ่อยคือ 71 87 91 โดยออกซ้ำมาแล้วถึง 3 ครั้งด้วยกัน ส่วนเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 ที่เคยออกซ้ำมาแล้ว 2 ครั้งมีหลายชุดคือ 16 23 24 42 47 60 64 ส่วนเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 ที่เคยออกครั้งเดียวและออกเป็นเลขเบิ้ล มี 4 ชุดคือ 00 22 77 88 สำหรับเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 ที่เคยออกครั้งเดียวแต่ออกสลับตำแหน่งกัน มีหลายชุดดังนี้ 03 30 05 50 14 41 15 51 35 53 45 54 56 65 68 86 ถัดมาก็จะเป็นเลขท้าย 2 ตัว โดยเลขท้าย 2 ตัวเลขที่ออกบ่อยคือ 11 87 โดยออกซ้ำมาแล้วถึง 3 ครั้งด้วยกัน ส่วนเลขท้าย 2 ตัวที่เคยออกซ้ำมาแล้ว 2 ครั้งมีหลายชุดด้วยกันดังนี้ 26 29 34 39 43 50 51 53 65 66 67 76 83 86 91 ส่วนเลขท้าย 2 ตัวที่เคยออกครั้งเดียวและออกเป็นเลขเบิ้ลมี 3 ชุดคือ 55 77 88 ส่วนเลขท้าย 2 ตัวที่เคยออกครั้งเดียวแต่ออกสลับตำแหน่งกันมีดังนี้ 12 21 25 52 49 94 69 96 ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เลขที่เคยออกซ้ำมาแล้วในเดือนกรกฎาคมของปีก่อนๆ อาจจะกลับมาออกซ้ำอีกในเดือนกรกฎาคมปี 2564 นี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ก็เป็นอีกแนวทางที่ป้าป๊ะสรรหามาฝากเพื่อนๆ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกัน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกับชุดเลขที่ชอบกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ